สวัสดีครับนักเรียนครูหนึ่งขอยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI วิชาภาษาไทย เรื่องสระไทยใช้ผสมคำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก่อนอื่น ให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วค่อยกลับมาเรียนเนื้อหาในบทเรียน แล้วค่อยกลับมาทำแบบทดสอบ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรัตน์แสงชำครูหนึ่งตำแหน่งครูโรงเรียนวัดแหลมจองถนนสังกัดสปพัทลุงเขต 2 ครูหนึ่งขอแนะนำการใช้งานบทเรียนก่อนนะครับ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเพื่อทดสอบความรู้ก่อนเรียนจากนั้น ให้กลับมาเรียนเนื้อหาในบทเรียนต่างๆ ให้ครบจนเข้าใจแล้ว ค่อยกอลับมาทำแบบทดสอบ หลังเรียนอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบว่านักเรียนได้รับความรู้เพิ่มขึ้น หรือไม่หลังจากได้เรียนผ่านบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CA นอกจากเนื้อหาในบทเรียนยังมีเกมฝึกทักษะเกมตอบคำถามสนุกๆให้เล่นเพื่อฝึกทักษะการอ่านการเขียนอีกด้วย ขอให้สนุกในการเรียนนะครับเด็กๆ เชิญเลือกหัวข้อที่จะเรียนเพื่อเริ่มเรียนกันได้เลยครับ และสามารถรับชมวิดีโอผ่านปุ่ม หรือเครื่องหมายวิดีโอได้ด้วยนะครับ ในหน้าต่างของแต่ละหน้าไปกันเลยครับ มารู้จักสระเดี่ยวกันครับนักเรียน สระ ในทางภาษาศาสตร์ ผลไม้ ทหาร เหรียญ อาหาร ข้อที่ 1 คำในข้อใดเป็นแม่ กอกา กอ มะละกอ ขอ ส้มโอ คอ กล้วย งอ แตง กวาง เอื้อ เกิดจากเสียงอือบวกอเปลี่ยนเป็น เอื้อ เสียง อัวเกิดจากเสียง อุบวกอเปลี่ยนเป็น อัว ปัจจุบันสผสมสามเสียงข้างบนนี้นักภาษาศาสตร์ไทย ไม่ได้ระบุให้เป็นเสียงสไทย จากที่มีอยู่ทั้งหมด 21 เสียงแล้ว เนื่องจากไม่มีคำที่จะใช้หรือสามารถใช้ศัพท์ผสมเสียงยาวแทนได้เช่นคำว่าเลือกสามารถออกเสียงคำได้ทั้งเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้โดยความหมายไม่เปลี่ยน ศัพท์ผสมน่ารู้ต่อ เสียง เอีย เช่นคำว่า เสีย เรียก เปลี้ย เยี่ยม เรียก เสียด เสียง โรเนียวและอื่นๆ เสียง เอื้อ เช่นคำว่า เนื้อ เยือก เลือด เชื่อม เพื่อน ขมุ เรื่องและอื่นๆ เสียง อ้ว เช่นคำว่า